เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ ทั้งข่าวสารและโฆษณา เช็คให้ชัวร์ก่อนนะ ก่อนใช้ก่อนแชร์ บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสาร โซเชียลวิทยุทีวี รับรู้ต้องมีวิจารณญาณ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้า
ไจ้ใค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจ๊ไข่เล่าเจ้ากำลังกึดใจอยู่วันนี้เปลี่ยน location เจ้าก็เลยแบบเมืองมังเมืองมังไปหมดเลยวันนี้วันศุกร์ที่4เจ้าเดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 หลังเคารพธงชาติกับรายการเจ๊ไข่เล่าเจ้ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยเหมือนเดิมอย่างเก่ากับสถานีแม่ข่ายและก็ที่สำคัญก็คือมีผู้อำนวยการสถานีนะเจ้าในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้เนาะม่วนงานสะเล่ากันไปปากันกู้แรงวันศุกร์เสียอีเจ้าและเราจะมีกันไปติดแต่วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษใครที่เข้ามาชมพรไลฟ์นะเจ้าครัวแจกโตยมาล่มๆกำลังจะบอกว่าครัวแจกมีแบบปะเลอะปะเต๋อและจุ่งเนี้ยก็ลักเปียบัตรพอหนังจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มาฝากคุณผู้ฟังกันแหมตัวเจ้าเพียงแค่ง่ายๆกดไลค์กดแชร์ส่งสติกเกอร์เขียนอะไรอย่างเข้ามาก็ได้ฮือมูดว่าคุณผู้ฟังอีปะล้ำเนาะใจดีแต่ใจดีว่า <laughs> แน่นอนเจ้านี่คือโครงการไว้เก่าหูเต้าตันสื่อและเสื้อตัวนี้ใส่กันมาโอ้จะ2 ปีมานี่ละกายเนาะแต่ว่าเป็น1 ปีที่แบบค่อนข้างเข้มข้นนะเจ้าแล้ววันนี้จงจะมีภาพบรรยากาศต่างๆที่เราได้ไปทำกิจกรรมมากูเตือนนี่เราจะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้คุณผู้ฟังได้หูแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้จุงหูละ <laughs> จุงบอกกำใดนี่ได้ละหมดละเสี่ยงเลิงนะเจ้านี้ต้องถือว่าประสบความสำเร็จในการที่เราได้ทำกิจกรรมดีๆจะอี้เนาะเอาละเกินชั่วโมงต่อจากนี้ไปแน่นอนเจ้าโครงการวัยเก่าหูเต้าตันสื่อของเฮาเจ้ามาถ่ายทอดสิ่งดีๆสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเนี่ยไปหันตัวแต้มาละคุณผู้ฟังเจ้ารถครอบครัวแบบ7ที่นั่ง Toyota Veloz ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังใครไปทดลองขับหรืออย่างจะได้ถามไถ่ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะเจ้าที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-202-009 สำนักงานใหญ่อยู่บนถนนมหิดลและยังจะมีสาขาราชดำเนินสาขาซูเปอร์ไฮเวย์เจ้าสาขาฝางสาขาจอมตองสาขาสันปะตองและสาขาละปูน7ที่7แห่งกับโตโยต้าเชียงใหม่ขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้าสนับสนุนครัวแจกในวันนี้กันตัวเนาะเอ้า มีคำถามมาก่อเจ้า มีคำถามมาก่อ เดี๋ยวจุ้งกึ๊ดคำถามเอาแบบสดๆ ฮ้อนๆ กั๋นแล้วกั๋นเจ้า เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เหียเบอร์นะเจ้า มีไหนเป๋นมีไหนบ่ฮู้ แล้วก็เปลี่ยนโลเคชั่นใหม่แหมเนาะ เอ้า แต่ก่อนตี้จะไปตังอื่นตังไก๋ มาสามเรื่องราวข่าวของเฮากั๋นก่อนเจ้า กับข่าวบิดเบือน ข่าวปลอม แล้วก็ข่าวแต๊ วันนี้จะเป๋นเรื่องราวอะหยังบอกกล่าวกั๋นเข้ามาเลย กู้เตื้อนี่จะมีหน้าจอคอมพิวเตอร์ยายถลึกเนาะ วันนี้มาเป๋นกระดาษเป๋นแผ่นเนี่ย <laughs> เป๋นดีสะดุ้ง อ้าว ข่าวแรกก่อนเจ้า เรื่องราวข่าวนี้น่าสนใจ๋ จุ้งจ๋ำได้ว่าเมื่อศุกร์แล้วก็อู้เรื่องเนี้ย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป๋นแหมตั๋วผลิตภัณฑ์นึ่งก่อหรืออะหยังจะใด แต่ว่ามีวัตถุดิบเดียวกั๋นตี้อู้เถิงนั่นก็คือไหมของข้าวโพดเจ้าคุณผู้ฟัง จั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่าไหมข้าวโพดมีฤทธิ์ในก๋านขับปัสสาวะเนาะ ฆ่าเชื้อไวรัสในระบบทางเดินปัสสาวะ แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ตวยอี้ว่า โอ้ จากกรณีมีก๋านระบุข้อความว่าผู้ตี้เป๋นไตอักเสบเรื้อรังนะ กิ๋นน้ำต้มใยไหมข้าวโพดแล้วจะมีอาการดีขึ้น ใจ๊ฆ่าเชื้อไวรัสในระบบทางเดินปัสสาวะได้ตวย จ้วยป้องกันความเสี่ยงของโรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดได้ตวย ตางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก็เลยมาตี๋ๆ แยงๆ หื้อได้ฮู้ว่า ไหมข้าวโพดเนี่ยนะเจ้า มันคือก้านเกสรตั๋วแม่ นิยมใจ๊เป๋นยาต๋ามตำรับยาปื๊นบ้านทั่วไปเจ้า แต่ก๋านวิจัยไหมข้าวโพดยังมีจ๋ำกัดอยู่เนาะ มีก๋านศึกษาจากในหนูทดลองนะคุณผู้ฟัง ปะว่าไอ้ไหมข้าวโพดเนี่ยมีฤทธิ์ขับปัสสาวะเจ้า ก็เลยจะจ้วยลดสารพิษได้ส่วนนึ่ง แต่ว่าบ่สามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสในระบบทางเดินปัสสาวะได้ และที่สำคัญนั่นก็คือบ่ได้จ้วยป้องกันความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด พร้อมตึงยังบ่ปะก๋านศึกษาว่านะเจ้า คนตี้เป๋นไตอักเสบเรื้อรัง กั๋นถ้าว่ากิ๋นน้ำใยไหมแล้วมันดีขึ้นเนี่ย ไหมข้าวโพดนี่ก็มีใยอาหารสูง แต่ว่าน้ำต้มไหมข้าวโพดเนี่ยอาจจะบ่ปะใยอาหารนะเจ้า ทีนี้มีผู้ตี้กิ๋นยาขับปัสสาวะ ยาลดความดัน ยาเบาหวาน ยาต้านก๋านอักเสบ ซาปะยา แล้วก็ผู้ตี้มีภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ บ่ควรจะกิ๋นใยไหมข้าวโพดนี้นะเจ้า ถึงแม้ว่าจะมีความปลอดภัยในคนส่วนใหญ่เนาะ แต่อาจจะก่อหื้อเกิดอาการแพ้ ทีนี้ตึงโม้ตึงมวล ไหมข้าวโพดนะเจ้า สามารถนำมาเป๋นอาหารได้ มาเป๋นยาได้เนาะ แต่ว่าก๋านโพสต์ข้อมูลต่างๆ จะอี้ออกไปนะเจ้า ถือว่าเป๋นข้อมูลตี้บิดเบือน ถามว่ามันมีคุณประโยชน์ก่อ มันก็มี แต่ถามว่าตึงโมตึงเสี้ยงก่อ ก็บ่ใจ้ เพราะฉะนั้นแล้วก๋านตี้จะเอามาใจ๊หรือว่าก๋านแชร์ข้อมูลจะอี้เนี่ย มันจะบิดไปจากข้อเท็จจริง และส่งผลทำหื้อผู้ฮับสารนะเจ้า ได้ฮับผลเสียจากเรื่องราวเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวข่าวนี้ก็คือเป๋นข่าวบิดเบือน บ่ควรจะแชร์เด็ดขาดเลยเน่อเจ้าคุณผู้ฟัง มาแหมนึ่งเรื่องเจ้า น่าสนใจ๋ ไปรษณีย์ไทยเปิ้นใจ๊เบอร์ 0813607134 โอ้ อันนี้ดีนะ มีเบอร์ครบเนาะ ก่อนหน้านี้มีเจ้าหมู่จุ้งจาคนนึ่งโพสต์ บอกว่าสุขบัลลาบตะกาวะ <laughs> เปิ้นปงหูสู่หมดละเหนื่อยเนาะจุ้งก็เลยเข้าไปอ่านผ่อก็มันคืออะหยังเป๋นว่าใจ๊เบอร์มาแบบยาวถลืบ มีเป๋นเกือบ 20 ตั๋วปู๊นคุณผู้ฟังเนี่ย แจ้งมาว่ามีพัสดุตกค้างเนี่ย ต๋ามตี้มีก๋านส่งต่อข้อความบนโลกออนไลน์เจ้า ใจ๊เบอร์โทรศัพท์มาบอกว่าคุณน่ะ มีโทรศัพท์ว่ะ มีพัสดุตกค้าง ตังศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเปิ้นได้ฮับข้อมูลนี้มาจากบริษัทไปรษณีย์ไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิ้นก็เลยชี้แจงว่า ตังไปรษณีย์ไทยเจ้าได้ถูกมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป๋นตั๋วแทนเนี่ย เป๋นมาจากไปรษณีย์ไทยเนี่ยเนาะ หื้อลูกก๊าเนี่ยมีพัสดุตกค้างหั้นนี่ เปิ้นก็เลยบอกว่าเนี่ย บ่มีนโยบายจะอี้เน่อ อยู่ในประเด็นนี้ เพราะฉะนั้นคนตี้โทรศัพท์เข้ามาแล้วเฮาได้ฮับสายว่าเปิ้นอ้างว่ามาจากไปรษณีย์ไทยนะคุณผู้ฟัง อันเนี้ยบ่ดีหลงเจื้อ เป๋นมิจฉาชีพเน้นๆ ขอบอกเลยเจ้า เพราะฉะนั้นบ่ควรจะแชร์ข้อมูลดังกล่าวนี้ไปเลยเน่อ เพราะว่ามันเป๋นข้อมูลตี้ผิดพลาด อย่าแชร์เจ้า เปิ้นจะไปมีเวลาตี้ไหนโทรศัพท์มาหาหั้นนี่นี่ จุ้งเกยไปเอาพัสดุตี้จุ้งตกค้างแต๊ นี่จุ้งก็ไปเอาแล้วจุ้งก็มีหมายเลขเนาะ หมายเลขว่าเจ้าหมู่จุ้งส่งมาหื้อผ่อนะ เธอ อันเธอบ่อยู่บ้านน่ะ ไปรษณีย์เปิ้นก็เอาปิ๊กไปกะ เพราะมันเป๋นไปรษณีย์แบบด่วนพิเศษนะ EMS มาเจ้า จุ้งก็เลยบอก โอ้ ต๋ายละ ข้าบ่อยู่บ้าน ทีนี้จุ้งก็ไปตี้ไปรษณีย์ ป๊อดโธ่ คุณผู้ฟังเจ้า เปิ้นเยียะก๋านกั๋นหัวปุ๊ เอ๊ะ อุ้ย กล่องไปรษณีย์แม่เป๋นเจ้าเป๋นนาย กล่องใหญ่ถลึบทึบเทื่อ เพราะฉะนั้นเปิ้นจะบ่โทรมาหาเฮาแล้วเจ้า คุณผู้ฟัง เน้นย้ำเน่อ วันนี้ข่าวปลอมนะ บ่ดีแชร์นะเจ้า ส่วนแหมนึ่งเรื่องคอลลาเจน เป๋นโปรตีนตี้นำไปสร้างพังผืด พังผืดแต๊ก่อ ต๋ามตี้มีก๋านแพร่ข้อมูลเจ้าว่าคอลลาเจนเป๋นโปรตีนตี้นำไปสร้างพังผืด ตังศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ดำเนินก๋านตรวจสอบข้อเท็จจริง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขก็ปะว่าเป๋นประเด็นตี้ถูกต้องเจ้า คอลลาเจนเนี่ยคือโปรตีนตี้นำไปสร้างพังผืด พังผืดนี่มันมีลักษณะมันเป๋นเยื่อเหนียวๆ บางๆ มันมีเนื้อเยื่อตี้เกี่ยวพันกั๋นเจ้า แล้วมันก็จะไปอยู่ตวยกั๋นเนาะ คุณผู้ฟัง ของเส้นใยคอลลาเจน ทีนี้ร่างก๋ายสร้างขึ้น เอาไปทำหน้าที่ห่อหุ้มอวัยวะกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วก็เส้นเอ็นกู้ส่วนของร่างก๋าย หื้อมันอยู่ตวยกั๋น เหนียวๆ ติดกั๋น บ่หื้อดีไปคนตี้คนตาง ก็จะจ้วยหื้อกล้ามเนื้อละหั้นนะคงรูป แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในก๋านทำหน้าที่ ทีนี้คอลลาเจนเนี่ยนะเจ้า มันเป๋นโปรตีนชนิดนึ่งตี้มันเป๋นสายยาว คุณผู้ฟังไปตังใดแล้วก็บ่ฮู้แล้วเนาะ แต่ว่ามันเป๋นโปรตีนตี้มีขนาดใหญ่ ร่างก๋ายของเฮาอะเจ้าบ่สามารถจะดูดซึมได้แบบแต๊ๆ แต่ว่าจะย่อยเป๋นกรดอะมิโนแหมนะ จะเอาไปสร้างโปรตีนแหมยกแหมรอบนึ่ง ซึ่งเป๋นกระบวนก๋านทางร่างก๋าย เฮาก็บ่หันเนาะ บ่มีแก่นต๋าปิ้นจะลิ้นผ่อตังในขี้ปุ่มเฮา แต่ว่าอันเนี้ยมันเป๋นเรื่องราวตี้ถูกต้อง แล้วเปิ้นเยียะใดอะ ทีนี้ก๋านตี้เฮาจะซื้อคอลลาเจนก็มีราคาแปงเนาะคุณผู้ฟัง เอาอันนั้นอันนี้มากิ๋น แต่ว่าต้องก๋านโปรตีนในก๋านซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆ ของร่างกาย เฮาก็สามารถกิ๋นอาหารตี้มีโปรตีนสูงได้เจ้า บ่ว่าจะเป๋นไข่ นม บ่าถั่วต่างๆ ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ เนี่ยนะเจ้า แล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆ มีราคาถูกกว่าได้เนาะ เพราะฉะนั้นขอหื้อได้ฮับข้อมูลข่าวสารตี้ถูกต้องตวยนะเจ้า บ่ดีแบบไปซื้ออะหยังไปละไปเรื่อยมากิ๋น โอ้ ได้ยินคอลลาเจน แล้วมันบ่าเดี่ยวนี้มันมีหลากหลายเนาะคุณผู้ฟัง มันอาจจะผสมเจือปนอะหยังซ้ำอันซ้ำอย่าง อันนี้ต้องถามลูกหลานตานเต้าผ่อหื้อดีๆ เนาะ เฮาเป๋นวัยเก๋าแล้วเจ้า อย่างตี้จุ้งบอกกั๋นไปเนี่ยเนาะ เนี่ย ออกรายก๋านมาเป๋นปี๋นี่ละ เพราะฉะนั้นแล้ว นึ่งสิ่งอย่างตี้คุณผู้ฟังได้ฮับฮู้ฮับทราบต๋อนนี้ก็คือ อ๋อ ฉันฮู้ละ อะหยังก็จ้างตี้มันส่งมาต๋ามลิงก์ อะหยังก็จ้างตี้มันเป๋นคลิปวิดีโอตี้เจ้าหมู่ส่งหื้อตางไลน์ อะหยังก็จ้างตี้มันมาจากตางเฟซบุ๊กกา หรือสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าเฮาไปได้หันในโทรทัศน์กา ได้ยินในวิทยุกา เฮาจะไตร่ตรองได้ก่อนเป๋นอันดับต้นๆ เป๋นอันดับแรกแล้วเจ้าว่า อันนี้มันบ่ใจ้ อันนี้มันบ่ท่า เออ อันนี้บ่ส่งต่อเตื้อ เพราะว่ามันมีตี้มาตี้ไปก่อ อย. น่ะมีก่อ สมมุติสมเตื้อผ่อ อย. มีแต๊ แต่คุณผู้ฟังเจ้า ไอ้เลขระบบ 13 หลักนั่นน่ะ กวดสอบตวยเน่อ ใผตี้ยังบ่มีไลน์ของ FDA ไทย ขะใจ๋ไปแอดไลน์เป๋นเจ้าหมู่หื้อเจ้า ในหั้นนี่เฮาจะสามารถตี้จะกรอกตั๋วเลขผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็ผ่อว่าผลิตภัณฑ์ตี้เฮามีมาเนี่ย เลขทะเบียนกับตั๋วผลิตภัณฑ์จื้อเดียวกั๋นก่อ มีสรรพคุณตี้เปิ้นบอกไว้ต๋ามเลขระบุก่อ เพราะว่าเขาจะมีสวมเลขป๋อมก็เป๋นมี หรือใส่เลขอะหยังฮ้อไปละไปเลย ขี้แต่งว่าเป๋น อย. อี้ก็เป๋นมี ซึ่งมันสลับซับซ้อนหลายทะเล้นเนาะ ทีนี้หลังจากตี้เฮาทำกิจกรรมมาตึงขวบปี๋เจ้า ตะวันวานี่ป๊าโธ่ ม่วนงานสันแล้ว มีก๋านประชุมบูรณาการงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพนะเจ้า ของภาคีใหญ่ๆ เลย สามภาคีหลักๆ นั่นก็คือภาครัฐ สื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนเจ้า ตะวานี้ต๋อน 8 โมงเกิ่งเมื่องาย ป๊าดโธ่ ลงทะเบียนกั๋นสนั่นปั่นปืน ซึ่งนะเจ้า หลากหลายท่าน ป้อแม่ปี้น้องตี้ติดต๋ามฮับฟังรายก๋านกั๋นอยู่ เออ นี่ลอ ฉันมีนี่เนาะ โอ้ แล้วเมื่อใดฉันจะได้ไปจะอี้พ่อง แล้วอย่างใดฉันจะได้ใส่เสื้อวัยเก๋าจะอี้พ่องเนี่ยเนาะ มันก็มีแบบหลากหลายเจ้า คุณผู้ฟัง จุ้งก็เลยจะเอาบรรยากาศมาหื้อผ่อ เพราะว่ากั๋นถ้าว่ามีโครงก๋านดีๆ จะอี้มาแหม แล้วเฮาได้สานต่อโครงก๋านวัยเก๋าฮู้เต้าตันสื่อของเฮาแหม เฮาก็จะมีกิจกรรมดีๆ จะอี้ แล้วมันจะขยายผลต่อเนื่องไปเต้าๆ นะเจ้า บ่เฉพาะก็ว่าเฮาใส่เสื้อแล้วเฮาภาคภูมิใจ๋เต้าอั้น แต่ว่ากว่าตี้เฮา เฮาใส่เสื้อแล้ว แล้วเฮาทำอะหยังเพื่อตี้จะได้เป๋นประโยชน์ต่อตั๋วเก่า บ่สร้างปัญหาหื้อกับตั๋วเก่าเฮาแล้วก็คนรอบข้าง แถมยังมีความฮู้ไปเผื่อเหลือคนอื่นๆแหม และเป๋นก๋านหื้อความฮู้ตี้ถูกต้องกั๋นตวยเจ้า บรรยากาศของก๋านลงทะเบียน ทุกคนจะตื่นเต้นเนาะ ใส่เสื้อมาเหมือนกั๋นหมดเลยเจ้า ก่อนตี้จะเข้ายังห้องประชุมอะ เปิ้นก็จะมีบูธต่างๆ ตี้ถูกจัดขึ้น บูธมันเป๋นอะหยังแหม มาจุแม่จุ้งฟังตี้บ้านแม่จะถามว่ามันคืออะหยัง <laughs> เปิ้นก็จะจัดเป๋นห้อง เป๋นห้อง เป๋นห้อง เป๋นห้องหื้อเนาะ เอาโต๊ะมาวาง และแต่ละบูธเนี่ยนะเจ้า คือก๋านรวมกลุ่มของเครือข่ายวัยเก๋าในหลากหลายเครือข่าย เปิ้นก็จะมีโบรชัวร์นะเจ้า คือกระดาษแผ่นพับตี้หื้อความฮู้ ผลิตภัณฑ์นะเจ้า ตี้เปิ้นไปปะไปหันมาว่าเป๋นผลิตภัณฑ์ตี้มันผสมสารสเตียรอยด์ลงไปเกินขนาด เกินขนาน เวลาเฮากิ๋นเข้าไปแล้วเฮาก็จะได้ฮับผลเสียอย่างใดกั๋นพ่องไงเนาะ ทีนี้ในแต่ละบูธเปิ้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสะล้อซอซึง นี่ก๋านแสดงต่างๆ เจ้า แล้วก็ปอไปถึงผลิตภัณฑ์ต้องบอกว่าจะว่าโอท็อปก็ยังหันหน้อยเนาะ แต่เป๋นผลิตภัณฑ์ตี้หมู่เฮาในหมู่บ้านได้มาเปาะฮอมกลุ่มกั๋นเพื่อที่จะผลิตสิ่งต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมา อันนี้เป๋นรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละหมู่บ้าน ใผอยู่หมู่บ้านใดจุมใดก็จะได้สิ่งหั้นเจ้า แต่ว่านี่มีบ่าแตงลายตวยเน่อ <laughs> มีมันกัลยาทอดตวยเจ้า และยังจะมีบ่าฟัก มีขนมข้าวต้ม มี โอ้ สะปะนักหนาปะป้านกั๋นแต๊ๆ เลย ซึ่งแต่ว่านี่นะเจ้า ตี้เปิ้นไปจัดบูธก็มีหลากหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นเครือข่ายวัยเก๋าชมรมผู้สูงอายุบ้านล้านตอง เครือข่ายวัยเก๋ามีสุขตลาดใหญ่ นี่ อันนี้ตังแถบดอยสะเก็ดเนาะ คุณผู้ฟัง นี่เครือข่ายวัยเก๋า SK Radio แม่แฝกสันทรายเนาะ แล้วก็เครือข่ายวัยเก๋าชมรมผู้สูงอายุตำบลสุเทพ นี่เครือข่ายวัยเก๋าโฮงเฮียนผู้สูงอายุวัดป่าตาด อันนี้ตั๋วอย่างน้อยๆ เต้าอั้นนะเจ้า และจงเจื้อว่าในปี๋ถัดไปอะ จะมีนักละนี่แหมแบบปะเลอะปะเต๋อกั๋นเลย โห แล้วเปิ้นมาเยียะใดกั๋น และเยียะใดเปิ้นมาได้หรอไอ้เนาะ แล้วก็ภาคตี้ว่าเนี่ยคือเปิ้นอู้เรื่องอะหยังกั๋น อย่างตี้จงขยายความไปหื้อตั้งแต่แรก บ่ใจ้ขยายความก็ว่า บอกว่ามีอะหยังเกิดขึ้นเนาะ ปกติแล้วเนี่ยนะเจ้า ก๋านว่าเปิ้นฮ้องอย่างงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย แต๊ๆ แล้วจะมีวันตี้ 30 เมษายน ถ้าจุ้งจ๋ำบ่ผิดเนาะ 30 เมษายนเจ้า เปิ้นจะจัดงานคุ้มครองผู้บริโภค แต่ครั้งเนี้ยเปิ้นก็เลยบอก เอานะ ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ เฮาจัดงานใหญ่ตึงเตื้อ เฮาก็เอางานกู้งานมาเปาะกั๋นแบบปอดีปอดีเลย เพราะว่ามีตึงภาครัฐนั่นก็คือนำโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะมีสื่อมวลชน นั่นก็คือ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุต่างๆ แล้วก็ปอไปถึงนักข่าวกู้สำนักเลยเจ้า ตี้เปิ้นมาทำข่าวตะวานี่นะ แล้วก็มีภาคประชาชนนะเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ซึ่งเปิ้นจะผ่อกอยเฮาในกู้เรื่อง เปิ้นบอกว่าคนคนนึ่งเนี่ยนะเจ้า เฮานึ่งคนเนี่ย เกิดมาพร้อมกั๋นกับความคุ้มครองต่างๆ ถึง 5 ด้านด้วยกั๋น แต่เฉพาะตะวานี่นะเจ้า เพียงแค่ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพเนาะ เพราะมันคือสิ่งตี้กิ๋นเข้าไปเนาะ บ่ว่าจะเป๋นใจ๊ดม ใจ๊ตา ใจ๊บรรเทาอาก๋านปวดเมื่อย แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เลยบอกว่า โอ้ ขี้คร้านตา เฮ้ย ขี้คร้านดม เฮ้ย แม่จุ้งนี่คนนึ่ง <laughs> บ่เอา บ่ตา บ่ดม แต่กิ๋นเข้าไปนี่ง่ายเนาะ แต่ว่านี้หน่วยงานภาครัฐ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ ก็มีก๋านนำเสนอถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็บูธตี้อยู่ตังหน้านะเจ้า มีก๋านแถลงข่าวตวยเด้อ มีก๋านแถลงข่าวโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่เจ้า และแน่นอนว่ามีนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดเจียงใหม่ เป็นประธานในพิธี มาฮ่วมแถลงข่าวเตื้อในแก่แหมตวยว่า โอ้ ผลิตภัณฑ์สุขภาพแต่ละอันแต่ละอย่างเนี่ยเจ้า จะต่อเนื่องไปได้อย่างใด และอย่างถึงต้องมีคนกิ๋นอยู่แหมติ๊กๆ แต้วๆ เนี่ย แล้วเฮาจะเยียะใดหื้อปราบไอ้สิ่งต่างๆ เหล่านี้หื้อเสี้ยง เยียะใดเฮาถึงจะได้บ่ต้องหลงเจื้อจะอี้แหม โครงก๋านวัยเก๋าฮู้เต้าตันสื่อก็เลยเป๋นนึ่งโครงก๋านนะเจ้า ตี้เป๋นใจ๋ความหลักสำคัญตี้เฮาจะมาขยายผลต่อเนื่อง เก๊าเหง้าหัวหน้าโครงก๋านนั่นก็คือปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัยของเฮานี่ละเจ้า เปิ้นบอกว่าเนี่ย แม่เจี๊ยบอยู่บ้าน เอาละ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเหียเครื่อง ก็ปวดแล้วเนาะ ปวดแข้ง ปวดขา ปวดเข่า ปวดหลัง เป๋นเรื่องปกติของวัยชราทั่วๆ ไป แต่ว่าก๋านตี้เฮาไปซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆ มาแล้วเอามากิ๋น ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เจ้าของโครงก๋านปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัยก็บอกว่าบ่ได้ละ ฉันต้องทำอะหยังซ้ำอันซ้ำอย่างนะเจ้า ก็เลยไปของบประมาณ ได้เขียนโครงก๋านเข้าไปของงบประมาณกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนาะ ทีนี้เมื่อได้งบประมาณมาแล้วเรียบร้อยแล้วบอกเอาละ มีก๋านประชุม มีก๋านนำภาคีเครือข่ายมาเยียะก๋านฮ่วมกั๋น นั่นก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็สภาองค์กรของผู้บริโภค หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามาจ้วยกั๋น ฮ่วมไม้ฮ่วมมือกั๋น ในที่สุดแล้วเจ้า กระบวนก๋านต่างๆ ก็ได้ถูกกระทำในหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋านลงพื้นตี้เนี่ย ก่อนถ้ามีโควิด-19 เนาะ คุณผู้ฟังเจ้า จะใค่เล่าเด้อ เฮาจะลงพื้นตี้ไปยังพื้นตี้ต่างๆ ได้นักกว่านี้แหม แต่ว่าต๋อนนี้เนี่ย โควิดก็มา เฮาก็ต้องป้องกั๋นตั๋วเก่าแบบ Universal Prevention แวดตะลุ่มเจ้า สวมใส่หน้ากากอนามัย บ่ไปอยู่ในตี้คนอุกคนหลาย ใส่ใจ๋เรื่องราวของสุขภาพร่างกายกู้อันปันอย่าง ก็ถือว่าเป๋นเรื่องราวตี้ดีละ บ่าเดี่ยวนี้เฮาใจ๊ชีวิตแบบ New Normal ได้อย่างเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้นละ กั๋นอยู่อย่างเดียวแน่เจ้าว่าเฮาจะบ่เป๋นโควิด หรือเป๋นแล้วเฮาจะบ่เป๋นซ้ำ หรือเฮาจะบ่ป่วยด้วยโรคนี้ บ่ป่วยหนักด้วยโรคนี้เนาะ อ้าว ทีนี้งวายปิ๊กมาเจ้า จ๋นมี เครือข่ายต่างๆ ขยายผลไปนักหนาปาป้าน และเนี่ยก็มีก๋านมอบรางวัลกั๋นตวยนะเจ้า สำหรับเครือข่ายวัยเก๋า แล้วทำกิจกรรม บ่ว่าจะแต่งค่าวแต่งจ๊อย บ่ว่าจะเล่นดนตรี ในทั้งนี้และนั้นมีเนื้อหาใจ๋ความสำคัญข้องเกี่ยวกั๋นกับก๋านป้องกั๋นตั๋วเก่าจากสารสเตียรอยด์ ก๋านป้องกั๋นตั๋วเก่าจากสื่อออนไลน์ในหลากหลายประเภท โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์สุขภาพตี้เฮาจะซื้อมากิ๋นโดยตี้เฮาบ่ได้ระมัดระวัง แต่ตอนนี้พอเฮาเข้ามาอยู่ในวัยเก๋าแล้ว ป๊าดโธ่ สุดยอด คุณผู้ฟังเจ้า เฮาสามารถตี้จะฮู้เลย แล้วก็เตือนตวยว่าอันนี้มันบ่ท่าละเน่อ เตือนเจ้าหมู่เจ้าฝูงของเฮากั๋นตวยอะเจ้า แต่วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะ รางวัลชนะเลิศจากเครือข่ายวัยเก๋าชมรมผู้สูงอายุบ้านลันตอง สุดยอดนี่ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 1 เครือข่ายวัยเก๋าโฮงเฮียนเกษียณวัยเทศบาลตำบลต้าศาลาเจ้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 2 คือเครือข่ายวัยเก๋าบ้านป่าสักน้อย ซึ่งเปิ้นครองตำแหน่งเดียวกั๋นกับแหมตี้นึ่งก็คือเครือข่ายวัยเก๋ามีสุขตลาดใหญ่เจ้า ส่วนชมเชยแหมห้ารางวัลใจ๋สะหน่อยเน่อ เครือข่ายวัยเก๋า 107 เอื้ออาทรสันก๋ำแปง เครือข่ายวัยเก๋า SK Radio แม่แฝกใหม่ เครือข่ายวัยเก๋าเทศบาลตำบลฟ้าฮ่าม เครือข่ายวัยเก๋าชมรมผู้สูงอายุตำบลสุเทพ เครือข่ายวัยเก๋าโฮงเฮียนผู้สูงอายุวัดป่าตาล และมีก๋านขยายผลไปแหมติ๊กๆ เต้าๆ นั่นก็คือเครือข่ายวัยเก๋าบ้านป่าสักน้อย เปิ้นมาตวยกั๋นหกพื้นตี้ตวยกั๋นเจ้า นั่นก็คือเครือข่ายวัยเก๋าบ้านโพธิ์ทองเจริญ อำเภอดอยสะเก็ด เครือข่ายวัยเก๋าบ้านป่าดู่ เครือข่ายวัยเก๋าบ้านกิ่วแล เครือข่ายวัยเก๋าบ้านปทุมนิเวศ เครือข่ายวัยเก๋าบ้านหนองบัวพัฒนา แล้วก็เครือข่ายวัยเก๋าบ้านสันอุ้ม กู้พื้นตี้ในดอยสะเก็ดกั๋นแหมตวยเจ้า สุดยอด ยกนิ้วเลย ซึ่งกลุ่มต่างๆ เหล่านี้นี่ล่ะเจ้า จุ่งว่าจะเป๋นก๋ำลังสำคัญในก๋านตี้เฮาจะไปขยายผลกั๋นต่อเนื่องเนาะ และตะวานี้มีก๋านเสวนากั๋นตวยเจ้าในเวทีดังกล่าวนี้ เพราะเปิ้นบอกว่าโครงก๋านนี้เป๋นโครงก๋านตี้ดี และอาจจะมีก๋านต่อยอดกั๋นไปแหม ถึงแม้ว่าสิ่งตี้ทำนะเจ้า เฮาอาจจะบ่มีงบประมาณทะลุทะลวงนักหนาปาป้านก๋องโคโลโคโคนเนาะ แต่ทุกท่านตี้ได้มาฮ่วมทำกิจกรรม บ่ว่าจะเป๋นวัยเก๋า บ่ว่าจะเป๋นเจ้าหน้าตี้กู้ฝ่ายเจ้า ฮ่วมแฮงฮ่วมใจ๋ แล้วก็ผลิตสิ่งดีๆ เหล่านี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเหลือก้าคุณผู้ฟังทุกท่านนี่แล้วนะเจ้า ว่าติดตามรายการใจ๊ใค่เล่าไปเต้าๆ รับรองว่าจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้น และเมื่อเฮาฮ่วมกั๋นทำกิจกรรมดีๆ จาอี้ ก็เลยมีหน่วยงานเจ้าได้หันผลงานเกิดขึ้นแล้วบอก โอ้ โครงการนี้ดีสุดยอดเลยนะเจ้า ตั้งจังหวัดเจ้า บ่ว่าจะเป๋นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนาะ บ่ว่าจะเป๋นสำนักงานสาธารณสุขเนาะ บ่ว่าจะเป๋นหน่วยงานอื่นๆ ต๋อนนี้เปิ้นมาบอก เออ ถ้าเกิดว่าเฮามีงบประมาณแล้วเอามาปอๆๆๆ กั๋นเนี่ย แล้วเฮาทำกิจกรรมจาอี้ มันก็ดีขนาดเลยอะ ก็ต้องสุดยอดอยู่แล้วเจ้า เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป๋นเรื่องตี้เกิดขึ้น ถามว่าเกิดขึ้นมาเมินหรือยัง ก็เมินแล้วเนาะ แต่ก๋านตี้เฮาจะไปหลงเจื้อมีก่อ มี เฮาได้ฮับผลเสียจากสิ่งตี้เฮาหลงเจื้อหั้นมีก่อ เป๋อเลอะ เฮาได้สูญเสียทรัพย์สินก่อ ก็ไปเหลือว่ะนะเจ้า แม่นก่อ มันก็ต้องมีเหมือนกั๋นหมด แต่บ่าเดี่ยวนี้เฮาฮู้ละ มีก๋านตั้งเก๊ากั๋นเกิดขึ้นละ ขยายข้อมูล ขยายเครือข่ายไปแบบนักขึ้นละ ใหญ่ขึ้นละ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก็จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน และเวทีเสวนาตะวานี้นะเจ้า เฮาก็ได้ฮับเกียรติจากเภสัชกรเชี่ยวชาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ เจ้าคุณนฤมล ขันติกุล หรือว่าเภสัชไก่เนาะ เปิ้นเป๋นหน่วยงานภาครัฐนะเจ้า เฮามีประธานชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เจ้า นั่นก็คือปี้เจี๊ยบของเฮา ณฤทัย ทวิริศกุลเนาะ เป๋นผู้แทนสื่อ แล้วก็เป๋นหัวหน้าของโครงการวัยเก๋าฮู้เต้าตันสื่อ และยังบ่เสี้ยงเพียงเต้าอี้เต๊อะเจ้า เฮามีผู้แทนภาคประชาชน นั่นก็คือหน่วยงานประจ๋ำจังหวัดเจียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค นั่นคือคุณลำดวน มหาวัน หรือว่าปี้น้อยของเฮา อันนี้คือเป๋นผู้แทนภาคประชาชน ลงพื้นตี้นะเจ้า ไปกวดสอบกู้อันปันอย่าง เปื้อจะจ้วยเหลือหมู่เฮาเขาเนี่ยเนาะ และผู้ประสานงานภาคีเครือข่าย แล้วก็โครงการจิ๋วต๋าไว เด็กวัยมันฮู้เต้าตันสื่อ นั่นก็คือคุณณัฐินี วัฒนวราสัน ซึ่งเปิ้นเป๋นหัวหน้าโครงการของจิ๋วต๋าไวกั๋นตวย และละอ่อนน้อย ละอ่อนตอนแตน <laughs> กับผู้เฒ่าผู้แก่ มาซุบกั๋นได้อย่างไรล่ะบ่าเดี่ยวนี้เนาะ เมื่อก่อนก็คือเฮาก็จะอู้เถิงแบบ เป๋นช่องว่างระหว่างวัยนะ เป๋นช่องว่างระหว่างวัย คนใหญ่ก็บอกว่าละอ่อนสูเขาบ่ถ้ามาอู้อะหยังนัก ละขี้คร้านฟังนะ เกิดมาได้บ่เต้าใดนะ เนาะ เปิ้นก็จะมีความเจื้อในลักษณะจาอี้ ในขณะตี้ละอ่อนก็บอกว่า เนี่ย ก็น้องไปเฮียนฮู้มาเนี่ย ได้ผ่อในสื่อออนไลน์จะเอี้ย มันดีจะอี้เน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ แต๊กะนี่เนาะ ทีนี้พอมีตั๋วก๋างก็คือหน่วยงานภาครัฐ ผู้แทนสื่อมวลชนนะเจ้า ผู้แทนภาคประชาชน แล้วก็ผู้ประสานงานภาคี ก็จัดกิจกรรมอันเนี้ยขึ้นมา คุณผู้ฟังเจ้า พอได้กิจกรรมนี้มาก็เลยได้ขยายความไปถึงว่าแต๊ๆแล้ว ละอ่อนจิ๋วต๋าไว ซึ่งเป๋นละเด็กละอ่อน ก่ำลังจะเติบใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ปอไปเถิงหมู่เฮาเขาตี้ อันผมก็เริ่มเป๋นสองสี เริ่มจะเตียวซื่อบ่ได้แล้วเจ้า ก็โคข้าหน้าหมู่กั๋นไปไอ้เนาะ ก็เป๋นเรื่องปกติของธรรมชาติ ทีนี้ละอ่อนก็จะมาจ้วยคนเฒ่าละเจ้า ว่าก๋านไปผ่อสื่อออนไลน์จะต้องเยียะอย่างใดกั๋นพ่อง วิธีก๋านเข้าไป Facebook Line Instagram Twitter นี่มันคืออะหยัง แล้วมันข้องเกี่ยวอะหยังกับอี่ป้ออี่แม่ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย อ๋อ มันเป๋นอย่างอี้กา แล้วถ้าเปิ้นส่งมาจะอี้ลอเยียะใด ก็เลยเหมือนกับสร้างสายสัมพันธ์ของวัยดีขึ้นแหมวะ คุณผู้ฟังเจ้า โอ้ ได้ประโยชน์หลายฝ่ายเนาะ อย่างมันเน็ตแต๊เน็ตว่า 1 ปี๋ตี้ผ่านมาตี้เฮาได้ทำเนี่ย โครงการวัยเก๋าฮู้เต้าตันสื่อเนี่ยเจ้า ฮ่วมกั๋นกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ ฮ่วมกั๋นกับภาคีเครือข่ายต่างๆ นักหนาปาป้าน แล้วก็เลยทำหื้อ วัยเก๋าตึงหมู่ตึงมวล ซึ่งเป๋นคนตี้เฮาฮักตึงหมดเนาะ แวดตะลุ่ม บ่ว่าจะเป๋นแม่ เป๋นป้อ ป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย ลุงป้าน้าอา เปื้อนบ้าน คนในหมู่บ้านเดียวกั๋น คนในต๋ำบลเดียวกั๋น คนในจังหวัดเดียวกั๋น และแน่นอนเฮาอยู่ในประเทศไทยเหมือนกั๋นเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลยถือเป๋นเรื่องราวดีๆ ตี้เฮาจะต่อยอดกั๋นไปติ๊กๆ แต๊วๆ ในระหว่างตี้จุ้อู้เอิดเอิ้งเอิดเอิ้งมานี่นะ คุณผู้ฟังก็จะได้หันรูปภาพต่างๆ โห และตี้ฟังในวิทยุได้หันก็ <laughs> เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจ๋เข้ามาชมผ่อไลฟ์ตวยนะเจ้าว่า ในขณะตี้ฟังวิทยุแล้วจะผ่อไลฟ์จะใด แล้วรูปภาพตี้ว่านี่มันคือมีอะหยังนะเจ้า แต่สามารถไปผ่อย้อนหลังได้เริ่มได้เน่อ บ่ว่าจะเป๋นผลงานของวัยเก๋า ตี้เปิ้นบอกว่ามีสะล้อซอซึง มีเพลง มีก๋านออกก๋ำลังก๋ายประกอบเพลงเหมือนตี้จุ้งเปิดหื้อเจ้า สเตียรอยด์ สเตียรอยด์ แล้วก็เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ เฮาสามารถไปต่อยอดได้หลากหลาย บัดนี้เปิ้นเอาลงยูทูบกั๋นหมดแล้วเจ้า และจะมีอะหยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง คุณผู้ฟังก็จะต้องติดต๋ามกั๋นต๋อนต่อไปเหมือนกั๋นเจ้า ถามว่าวันนี้จุ้งมีกำถามก็บ่มีนะ แต่ว่าขอหื้อคุณผู้ฟังได้บอกกั๋นมาหน่อยว่าโครงก๋านดีๆ นี้จื้อโครงก๋านอะหยังเจ้า <laughs> บ่ได้บอกอะหยังนะเนี่ย <laughs> แค่พิมพ์มาว่าสิ่งตี้จุ้งอู้มาตึงหมดเนี่ยนะเจ้า เฮาอยู่ในโครงก๋านอะหยัง บอกเต้าเอี้ยะ ขะใจ๋พิมพ์กั๋นมาเจ้า ครัวแจกมีปะเลอะปะเต๋อ อย่างตี้บอกกล่าวกั๋นไปเนาะ ใก้จะหมดเวลาแล้วเจ้า อันตี้จุ้งแบบซัดมาหลับๆๆๆ นี่นะ ในระหว่างนี้เฮาก็จะมีเพลงหื้อฟังกั๋น ถ้าเวลาอันมันหดไปมันสั้นไปอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเกินไปก็ฟังจุ้งไปก่อนเจ้า <laughs> ต้องขอบคุณโตโยต้ากั๋นตวยนะเจ้า เน้นย้ำ เปิ้นเปิดตั๋วกั๋นไปแล้วสำหรับโตโยต้าเวลอสเนาะ เป๋นรถเจ็ดตี้นั่ง เป๋นรถครอบครัว ป้อแม่ปี้น้องลูกหลานตานเต้าไปกั๋นในคันเดียวนี่ละเจ้า เมื่อไปกั๋นแล้วเรียบร้อยก็ขับดีๆ นะคะ ขับดีๆ ขับปลอดภัย แต่ขับปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อเฮามีรถสมรรถนะดี ทดลองขับกา หรือว่าจะจองเลยกา หมายเลขนี้เลยเจ้า 053202009 กับโตโยต้าเจียงใหม่ เน้นย้ำเจ้า จะอินบ็อกซ์ไปตางแฟนเพจก็ได้เจ้า โตโยต้าเชียงใหม่ ง่ายๆ กั๋นเลยเนาะ เอาละ เข้าสู่ในช่วงต๊ายของรายการกั๋นของแต๊ละเจ้า คุณผู้ฟังต้องขอบคุณนักๆ ตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นมาโดยตลอด นี่เน่อ โครงการเนี้ย <laughs> คนตี้ผ่อไลฟ์มาก็ฮู้ละกั๋น <laughs> แล้วโครงการมาหยัง อู้กั๋นตึงมื้อตึงวันเจ้า กับโครงการวัยเก๋าฮู้เต้าตันสื่อ ติดต๋ามย้อนหลังก็ได้ตางเพจของวัยเก๋าฮู้เท่าทันสื่อนะเจ้า หรือจะเป๋น FDA เชียงใหม่ หรือจะเป๋นเพจของหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภคก็ได้หมดเลยนะเจ้า วันศุกร์หน้าจะมีอะหยังพิเศษกั๋นแหม โปรดติดต๋ามกั๋นต๋อนต่อไป และนี่ก็คือก๋านสรุปงานตึงหมดตึงมวลกับเรื่องราวดีๆ เรื่องราวพิเศษเจ้า และแน่นอนขอบคุณโครงการวัยเก๋าฮู้เต้าตันสื่อ ขอบคุณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ ขอบคุณเจ้ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขอบคุณผู้อำนวยการสถานีทุกท่าน ตึงตี้ได้ไปฮ่วมงาน ตึงตี้บ่ได้ไปฮ่วมงาน ตึงตี้ก่ำลังจะมาฮ่วมไม้ฮ่วมมือกั๋นในโครงการต่อไป ต้องขอบพระคุณนักๆ เลยนะเจ้า และพลาดบ่ได้ตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมจุ้งมาโดยตลอด นั่นก็คือคุณผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน วันนี้ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล จุ้งจาว ปวิชยา พร้อมทีมงานปารายการร่ำลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ ทั้งข่าวสารและโฆษณา เช็คให้ชัวร์ก่อนนะ ก่อนใช้ก่อนแชร์ บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสาร โซเชียล วิทยุทีวี รับรู้ต้องมีวิจารณญาณ คุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้า รับข่าวสารมาต้องรู้เท่าทัน ข่าวจริงหรือข่าวหลอก ต้องดูให้ออกก่อนแชร์ทุกครั้ง เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ ทั้งข่าวสารและโฆษณา เช็คให้ชัวร์ก่อนนะ ก่อนใช้ก่อนแชร์ ของใช้อาหารและยา เขาโฆษณาว่ามหัศจรรย์ กินใช้แล้วหายทันที มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ ทางที่ดี
ไจ้ใค่เล่า